สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมานำเสนอรีวิวชุดใหม่นะคะ ชุดเข้าใหม่มาอีกแล้วนะคะ เป็นชุดกางเกงใส่สบายๆนะคะ ใส่ทำงานก็ได้นะคะ ใส่ไปออกงานก็ได้นะคะ แบบหรูเลยนะคะ งานตัดออกแบบโดยร้านครูแก้วผ้าครามสกลนครนะคะ เรามาดูผ่านๆก่อนนะคะ แล้วค่อยไล่ไปทีละชุดนะคะ แถมด้วยชุดผ้าปักนะคะ งานฝ้ายเข็นกระโปรงนะคะ กระโปรงจีบทวิตงานฝ้ายเข็นมีเชิงนะคะ มาใหม่เรื่อยๆนะคะ สินค้าท่านใดสนใจนะคะ ทักเข้ามานะคะ หรือจะสั่งตัดก็ได้นะคะครูแก้ว รับตัดให้ด้วยแต่ต้องเป็นผ้าที่ร้านนะคะ เลือกผ้าได้เลยไม่ชอบลายนี้เอาลายใหม่ได้ชอบทรงนี้นะ ตัดไซส์ใหม่ได้หมดนะคะ เรามาเริ่มต้นที่ชุดแรกก่อนนะคะ ตัวนี้เป็นหมี่โบราณนะคะ หมี่โบราณ ชุดนี้นะคะ ปกติเราจะขายอยู่ที่ 4,500 นะคะ บางคนบอกว่าทำไมร้านครูแก้วขายแพงจังเลยนะคะ อยู่ที่ช่างอยู่ที่งานเย็บแล้วก็อยู่ที่เนื้อผ้าด้วยนะคะ อย่างหมี่ตัวนี้นะคะ วันนี้ หมี่ตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า มัน28ลำนะคะ มันมัดยากถ้าจะดูในแนวตั้งนะคะเห็นไหมคะ หรือเขาจะเรียกว่าหมี่โบราณนั่นเองนะคะ เราเอามาเล่นตัดกางเกงเป็นชุดนะคะ หมี่โบราณนะคะ เป็นหมี่โบราณหมี่โบราณคือลายใหญ่แล้วก็มัดยากนะคะ ใช้เวลาในการมัดยากแล้วก็มาย้อมครามนะคะ มาย้อมครามอีกก็จะได้สีครามเข้มแบบนี้นะคะ มานั่งย้อม20รอบแล้วก็มาทอด้วยมือนะคะ ย้อมด้วยมือทอด้วยมือแล้วก็มาตัดเย็บนะคะ ก่อนที่ตัดเย็บครูแก้วก็จะเอาผ้ามาล็อกสีซะก่อนนะคะ อาบน้ำยาล็อกสีถึงจะเข้าหาช่างนะคะ หลายขั้นตอนนะคะ งานอัดผ้ากาวนะคะ วันนี้จัดโปรนะคะ จัดโปรนะคะ อยู่ที่ 3,500 นะคะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้จัดโปรอยู่ที่ 3,500 นะคะ มีโบราณถ้ามีทั่วไปครูแก้วก็ 2-3,000 นะคะ 2,500 ถึง 3,000 นะคะ แต่ชุดนี้นะคะ 3,500 นะคะ เพราะว่าหมี่สวยมากหมี่โบราณนะคะ จัดโปรมาดูงานตัดเย็บใกล้ๆนะคะ กางเกงเราออกแบบนะคะ ผ้าไม่ยืดไม่หดอีกแล้วนะคะ ผ้าจะไม่มียืดไม่หดเดี๋ยวเราดูหมี่นะคะหมี่โบราณเขาจะดูกันแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะหมี่ เป็นกางเกงขาบานนิดๆนะคะ ขาบานนิดๆดูใกล้ๆนะคะ ขาบานนิดๆนะคะ แล้วก็ออกแบบเสื้อ ย้วยนะคะเป็นเสื้อคอปาดย้วยงานอัดผ้ากาวนะคะ แขนดูแขนนะคะ แขนเสื้อจะดูทำให้ผอมเพรียวนะคะใส่สไตล์นี้จะดูให้ผอมเพรียวนะคะแล้วก็ตรงนี้ก็จะเล่นสี พื้นเพื่อจะให้ลายตรงนี้โดดเด่นส่วนลายตรงนี้เราก็จะมีจีบให้ นะคะ มีจีบให้นะคะ เราเล่นลายเฉียงนะคะเห็นไหมคะด้านข้าง เล่นลายเฉียงแต่พื้นข้างหลังเป็นสีล้วนนะคะเพื่อจะไม่ให้มันลายทั้งตัวนะคะ ดูลายผ้านะคะ สนใจทักเข้ามานะคะเฉพาะหมี่ตัวนี้ถ้าหมี่ธรรมดาก็ 3,000 นะคะ แต่ถ้าหมี่ตัวนี้ 3,500 นะคะหมี่โบราณนะคะ ใครจะเลือกหมี่ 3,000 ก็ได้หมี่ 3,000 เป็นยังไงก็ประมาณชุดนี้ หรือไม่ก็ประมาณ ตัวนี้นะคะ อย่างนี้ 3,000 นะคะหมี่ทั่วไปนะคะแต่ถ้าเป็นผ้าฝ้ายเข็นแข็งนะคะ 2,500 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวให้ครูแก้วให้ดูเนี่ย ถ้าเป็นงานผ้านี่เขาเรียกว่าฝ้ายเข็นฝ้ายเข็นอยู่ที่ 2,500 นะคะ สั่งตัดรับตัดได้นะคะสั่งตัดอันนี้พาสีนะคะ งวดหน้าจะตัวนี้ออกมานะคะ ถ้ารุ่นนี้ก็ 3,000 นะคะมีทั่วไปเขาเรียกว่ามีทั่วไป นะคะผ่านไปชุดแรกนะคะชุดแรกนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะ หรืออุ้ยครูแก้วตรงนี้ลายไปจะให้ปรับแต่งได้หมดนะคะ ชุดพิเศษเลยตัวนี้ออกงานแบบหรูเลยบางคนไม่ชอบกระโปรงนะคะก็ชอบงานกางเกงนะคะ ชุดแรกผ่านไปนะคะ สนใจทักมานะคะร้านครูแก้วผ้าครามสกลนคร ชุดที่สองออกแบบเป็นจีบนะคะ คอจีนเปิด นะคะ คอจีนเปิด มีแขนนะคะ เพื่อที่จะให้ใส่ออกงานได้สบายนะคะ ไม่มีแขนก็สวยอยู่แต่เพียงแต่ว่าเราจะออกงานไม่มั่นใจต้องหาเสื้อคลุมแต่ตัวนี้ออกงานได้เลยนะคะใส่ไปวัดใส่อะไรก็ได้ใส่ออกงานได้นะคะกางเกงเป็นขาเดฟนะคะตัวนี้เป็นเกงเป็นขาเดฟสองตัวนี้ไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ สองชุดนี้นะคะเอว34 35นะคะ ตัวนี้เป็นขาเดฟต้นสนนะคะ จีบทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะเพื่อจะให้เราดูผอมมีเอวนะคะแล้วเลยออกแบบเป็นจีบนะคะ สนใจทักมานะคะไม่เอาสีนี้ก็ได้เอาสีครามอ่อนครามเข้มได้หมดนะคะหรือเป็นสีเงินก็ได้สีเหลืองก็ได้สีน้ำตาลก็ได้ได้หมดนะคะสีชมพูก็ได้นะคะชุดนี้ผ่านไปนะคะใครสนใจก็ทักมาร้านครูแก้วผ้าครามสกลนครนะคะเบอร์โทรนะคะ เบอร์โทรร้านครูแก้วนะคะ ทั้งเบอร์โทรทั้ง ID Line แคปไว้นะคะทั้งเบอร์โทรและทั้ง ID Line นะคะ ร้านครูแก้วผ้าครามสกลนครนะคะ 0819641085 0819641085 นะคะ ชุดที่3นะคะชุดที่3เป็นงานฝ้ายเข็นปักนะคะ จีบทวิตตัดออกมาเป็นทรงนี้นะคะโดดเด่นนะคะกระโปรงเป็นจีบทวิตนะคะมีเจาะกระเป๋าด้านข้าง มีกระเป๋าตรงนี้นะคะ เสื้อออกแบบนะคะ เขาเรียกว่าแขนครึ่งมีจีบแล้วก็มีเชิงนะคะ ดูด้านหลังนะคะ ปักรอบตัวนะคะปักรอบตัว ตัวนี้ไซส์ใหญ่หน่อยก็เลยต้องลูดเข้านะคะ ถ้าท่านใดรับเราปรับให้ได้นะคะปรับจนใส่ได้นะคะเราปรับให้ได้ชอบสีนี้ถ้าเรา ตัดก็ได้นะตัดใหม่ก็ได้เรามีผ้าปักให้เลือกนะคะ สนใจทักมานะคะชุดนี้นะคะชุดนี้ก็อยู่ที่ 3,500 นะคะถูกนะคะงานปักตัวนี้ ชุดนี้อยู่ที่ 3,500 นะคะ จากปกติ 4,500 นะคะชุดนี้และจัดโปรเหลือ 3,500 นะคะ ดูงานปักใกล้ๆงานปักมือนะคะ ปักด้วยมือนะคะช่อดอกไม้รอบเลยนะคะ มีเชิงนะคะเชิงเป็นสีเปลือกไม้นะคะ เป็นสีเปลือกมะม่วงนะคะเป็นผ้าเข็นมือนะคะ ดูเส้นกระปุ่มกระป่ำเขาเรียกว่าผ้าเข็นมือนะคะเขาเรียกว่าผ้าเข็นมือผ้าที่ออกจากดอกฝ้ายนะคะ แถมกันด้วยกางเกงกระเปงนะคะ แถมกันด้วยกางเกงกระเปงนะคะเกงกระเปงก็มาจัดโปรจาก 1,800 นะคะเราเหลือ 1,500 นะคะ เกงกระเปงเป็นยังไงข้างหลังเป็นกางเกงข้างหน้าเป็นผ้าถุงนะคะ ตัวนี้ เอว28นะคะเป็นผ้านิ่มด้วยนะคะผ้านิ่มผ้าดอนกอยนี่ค่ะ กระเปงข้างหลังเป็นกางเกงนะคะต่อด้วยหัวมีเชิงนะคะ ตัวนี้นะคะตัดเย็บยากมากนะคะแล้วผ้าก็เป็นผ้าดอนกอยอีกแต่ครูแก้วเอามาจัดโปรเหลือ 1,500 นะคะตัวนี้ใครไม่เอาเสียใจนะคะ ใครที่ใส่ได้นะคะเพียงแต่ว่าเราตัดแล้วนี่แหละถ้าตัดแล้ว ถ้าเราอยากได้ตังค์เราก็ต้องจัดโปร ถ้าตัดใหม่ก็ไม่ได้ราคานี้นะคะ เกงตัวนี้ใส่ผ้านิ่มนะคะผ้านิ่มผ้าดอนกอยนะคะ ผ้านิ่มแล้วก็ต่อเชิงหัวนะคะท่านใดสนใจทักมานะคะตัวนี้ 2,500 ถูกมากนะคะ ถูกมากนะคะ ผ้าพิงตัวดูผ้านะคะ ผ้านิ่มนะคะเป็นเครือคามพุ่งยืนนะคะปกติเครือคามพุ่งยืนเขาจะขายแพงกันนะคะ 2,000 2,500 แต่ครูแก้วเอามาจัดโปร 1,500 นะคะเอว28ท่านใดสนใจก็ทักมานะคะตัวนี้นะคะ 1,500 นะคะโอ้โหค่าตัดก็ไม่ได้แล้วค่าเชิงอีกค่าเชิงก็100แล้วนะคะ ค่าตัดอีกนะคะค่าตัดก็600แล้วนะคะค่าผ้าถุงเราขายก็ 1,600 นะคะ มาลดเหลือ 1,500 นะคะ เกงสุดนี้นะคะเท่ากับได้ฟรีเลยนะคะมาลดเหลือ 1,500 ใส่สบายค่ะใครได้ไปแล้วใส่สบายทิ้งผ้าทิ้งตัวนะคะ ผ้าดอนกอยสองตะกอนเครือคามพุ่งยืนนะคะใครสนใจก็แคปไว้เลยนะคะแคปไว้เลยนะคะ ต่อไปเป็นกางเกงตัวสุดท้ายนะคะ เกงตัวนี้ก็เหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นผ้าธรรมดานะคะ ผ้าธรรมดาเอว30ตัวนี้นะคะจะสั้นหน่อยสำหรับคนที่ตัวเล็กนะคะ สั้นประมาณ34นะคะคนตัวเล็กเหมาะมากเอว30สะโพก38นะคะเป็นกระเปงเหมือนกันแต่เวลาเรานุ่งแบบนี้มันจะเหมือน ผ้าถุงสำเร็จนะคะ เหมือนผ้าถุงสำเร็จนะคะครูแก้วเอามาจัดโปรนะคะตัวนี้นะคะอยู่ที่ 1,400 นะคะตัวนี้จัดโปรอยู่ที่ 1,400 นะคะ แต่ผ้าจะเป็นผ้าเครือได้บอกกันตรงๆเลยย้อมคามนะคะย้อมคามหมดนะคะ ทีนี้ผ้าย้อมคามจะแพงหรือถูกอยู่ขึ้นที่เส้นใยในการทอนะคะบางท่านไม่เข้าใจอุ้ยทำไมร้านนี้ขายแพงจังทำไมร้านนี้ขายถูกจังนะคะอยู่ที่เนื้อผ้านะคะเนื้อผ้าหรือการตัดเย็บเหมือนเราทานอาหารน่ะผัดกะเพราเหมือนกันนะคะอีกที่หนึ่งเขาก็ขายอีกราคาหนึ่งไปอีกที่หนึ่งเขาก็ขายอีกราคาหนึ่งผ้าก็เหมือนกันนะคะอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกบริโภคแบบไหนนะคะการตัดเย็บนะคะถ้าช่างเนี้ยบหน่อยราคามันก็สูงนะคะ หรือผ้าที่ทำยากหน่อยราคามันก็สูงนะคะอยู่ที่เนื้อผ้าการตัดเย็บนะคะ ตัวนี้จัดโปรนะคะจาก 1,800 เหลือ 1,400 ส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ ส่งให้ฟรีทั่วไทยนะคะ คนตัวเล็กเหมาะมากนะคะใส่ไปวัดก็ได้ใส่สบายมากเลยนะคะตัวนี้ นะคะ สำหรับคลิปครูแก้ววันนี้นะคะก็ขอจบการนำเสนอนะคะ ถ้าฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครูแก้วได้มีสินค้าสวยๆออกให้ท่านชมด้วยนะคะไม่ซื้อไม่เป็นไรเข้ามากดชมดูเล่นๆแก้เพลินนะคะ เพื่อวันหนึ่งครูแก้วอาจจะมีดวงมีโชคชะตา <laughs> เป็นยูทูบเบอร์กับเขามั่งแต่ก็ไม่ได้หวังอะไรมากนะคะเราก็ทำไปเรื่อยๆเพราะเป็นเราทำงานที่เราชอบนะคะเอาสินค้าสวยๆงามๆให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ ส่วนการออกแบบเราก็ออกแบบเองนะคะสินค้ามันก็จะมาใหม่เรื่อยๆนะคะท่านใดสนใจก็ทักมานะคะ วันนี้ขอจบที่ชุดนี้นะคะสำหรับร้านครูแก้วผ้าครามสกลนครขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะกดติดตามนะคะบางท่านหาช่องไม่เจอ ครูแก้วผ้าครามนะคะช่องครูแก้วผ้าครามพอดูแล้วก็ไปกดติดตามตรงข้างล่างนะคะ จะมีคำว่าติดตามก็กดตรงนั้นเลยนะคะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ